สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี ทุกท่านที่ติดตามหรือเข้ามาใหม่นะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ ที่เราได้ลงคลิปต่างๆนะคะ ก็คือเจ๊เนี่ย อ่า อ่า ก็ทำงานหลายอย่าง ก็เป็น คล้ายๆหมอธรรม แล้วก็ดูดวงมานานมากแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็ได้ถือศีลนะคะ หนึ่งวันให้ อ่าเก็บไว้ให้ในพระพุทธศาสนาค่ะ เพราะเป็นคนมีความศรัทธาเลื่อมใส แล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมถือศีลมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็คือ อ่าเป็นคนอยู่ในศีลมามาแต่เด็กนะคะ แล้วตอนนี้ ก็วันนี้จะพูดว่า เอ่อ ที่ ที่คนคนติดตาม นะคะ ทั้งทาง Facebook ทั้งทาง TikTok ทั้งทาง Instagram นะคะ แล้วก็มีโชคลาภนะคะ อยากจะเตือนสักนิดนึงนะคะ อ่าคือคนไทย คนไทยชอบเสี่ยงโชค แต่ก็ต้องมีสติ เพราะว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ เป็นสิ่งไม่ดี จุดเฉยๆ จุดเฉยๆ บางทีก็ก็ไม่อยากจุดไม่อยากอะไร แต่คนก็ขอบางทีสงสารก็เออจุดไปเหอะ แต่ก็ดันออกอันนี้นะคะ อย่าเล่นเยอะ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ถ้าถ้าถ้าเล่นเนี่ยต้องมีสติ ถ้าไม่เล่นได้ยิ่งดีนะคะ นะ การดูดวงกับเจแม้ทางไพ่ยิปซีหรือทางจิตสัมผัส เป็นคนมีเซนส์มาแต่เด็กนะคะ เป็นคนมีเซนส์มาแต่เกิด มีของเก่าติดตัวมา ไม่ได้เรียนก็มี จะว่าไม่เรียนก็ไม่ได้ก็มาศึกษาเพิ่มเติมนั่นแหละ แต่ว่า อ่า จะไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องทางที่ไม่ดี จะสนับสนุนไปทางที่ อ่า คำสอนของพระพุทธศาสนาจะแฝงไปด้วยคำสอน ลึกๆของพระพุทธศาสนา เพราะคนไทยค่อนข้างที่จะงมงาย นะคะ ค่อนข้างที่จะงมงายแบบ ทางไสยศาสตร์เยอะมาก ก็เลยจะแทรกแทรกเข้าไป ซึมๆเข้าไปว่าการอยู่จุดนี้เหมือนคนไทยไปแก้กรรม ไปทำโน่นทำนี่ มันไม่ใช่นะคะ ก็หลายๆแง่มุมก็คือต่างคนต่างความคิดนะคะ บางทีก็มีครูบาอาจารย์ก็จริง แต่เราจะแฝงอยู่บนทางสายกลางความ ดีที่งดงามที่ถูกต้องมากกว่า การมองสิ่งต่างๆนะคะ การมองสิ่งต่างๆให้เรามองด้าน ไปข้างหน้าว่าอะไรเราทำอะไรขึ้นมาแล้วสุดท้ายมันจะเป็นยังไง เราจะเสียเงินฟรีไหม หรือเงินที่เราจะสร้างไปนี่มันจะไปสร้างประโยชน์ถ้าเราไปทำทุกที่ เอ่อ เจ๊จะมองอย่างนี้มากกว่า เจ๊ถึงไม่สร้างตำหนักไม่สร้างอะไรให้คนมาศรัทธาเจ๊เท่าไหร่ความศรัทธาจะเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเรา ค่ะไม่ใช่อ่ารูปปั้นหรือสิ่งของที่ให้คนมากราบไหว้แต่ถ้าตัวเราดี ทำดีแล้วมันจะมีพลังคนจะมองเห็นเองค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊หน่อยนะคะวันนี้วิสาขบูชานะคะ ทำบุญกันจ้ะ